อาวุธยุทโธปกรณ์ในบ้านอยู่อาศัยไม่ควรให้ใครมาเห็นของพวกนี้ถ้าโชว์เหมือนท้ารบ
อาวุธที่มีอยู่ในบ้าน อย่าโชว์ โดยซินแสมังกร
ผมไปเจอเยอะไปดูฮวงจุ้ยประเภทนายตำรวจใหญ่ข้าราชการพวกเศรษฐีมีสตังค์ทั้งหลายนะครับเขาจะมีห้องของเขาคือห้องศาสตราวุธเขาก็จะแบ่งไว้ทิศหนึ่งเช่นทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศของอำนาจการต่อรองแต่วันนี้ผมไม่พูดถึงตรงนั้นผมจะพูดถึงอย่างพวกเรานะครับในบ้านไม่ควรมีมีดพลาของแหลมยกเว้นในครัวนะมาวางเกะกะวางโชว์ไว้ไปซื้อตู้มาโชว์เรื่องปืนโบราณเอามาโชว์ไว้ในห้องรับแขกบ้างเป็นการข่มขวัญศัตรูไม่ใช่ครับอาวุธยุทโธปกรณ์ในบ้านอยู่อาศัยไม่ควรให้ใครมาเห็นเราโชว์ไม่ได้ครับของพวกนี้ถ้าโชว์เหมือนทารกคุณสังเกตและผมก็จะพูดให้ฟังว่าบ้านที่มีของพวกนี้มักจะมีขโมยหรือโจรดังนั้นอาวุธสงครามของแหลมของมีคมอยู่ภายในบ้านไม่ควรให้ใครเห็นง่ายๆนี่คือสิ่งสำคัญครับ